18ไม่ต้องไปเล่นแล้ว
แน่ เหลือเจ้าหญิงอยู่คนหนึ่งไง
แป๊บ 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 ไอ้พวกแสนหวีถ้ามึงแน่จริงเก่งจริงแล้วก็เฮ้ย ยกกองทัพกลับมาอีกสิวะกลับมาทั้งหมดเลยอีแป๊บ
โอ้โห
แป๊บ
คึกจังเลย
แป๊บ
เมื่อกี้ยังหงอยอยู่เลยตอนนี้คือแอบไปดูดม้าที่ไหนมาละมึงเฮ้ย
เอ้ย มีที่ไหน
พระองค์ท่านต้องตัดว่าอะไร
เราบอกว่าใครพาพวกเรากลับสุโขทัยได้อย่างปลอดภัยกลับไปถึงสุโขทัย เดี๋ยวให้แต่งงานกับดวงจะอะไร
เฮ้ยแป๊บ ไอ้ชาติแสนหวีมึงรู้จักกุศลยาน้อยไปซะแล้ว
โอ้โห
และพระองค์พูดจริงหรือพูดเล่นล่ะ
อ๋อ เราพูดเล่น มีเอฟเฟกต์ เฮ้ยเปลี่ยนแล้วหน้าเปลี่ยนแล้ว
งอยแดกไปเลย
โอ้
เอออย่าทำแต่อย่างนั้นเดี๋ยวกูขี้จริง
ได้
กูหลุดเดี๋ยวกูหลุด
มึงก็เนาะ สนธยา
เป็นไงล่ะกูบอกแล้วดูดขึ้นแป๊บเดียว
กูอยากตายเว้ย
มะลิ ยังไงเนี่ยมันหงอยไปแล้วอ่ะ
แหม ลองใจดูเราพูดความจริง
อ้าว
เฮ้ย อุ้ย
ไอ้ชาติแสนหวีถ้ามึงกลับมามึงเจอเข่าคู่กูแน่
ยังไง
ลื่น
เกือบแล้วเกือบหน้าทิ่มแล้ว
สนธยาเราพูดความจริง รู้ความจริงหมดแล้วว่าดวงใจกับสนธยาเป็นคนรักกันเนี่ย
เอาแล้วราชบุตรรู้ได้ยังไงพี่ค่ะ
ก็ตอนหลับแอบดูรูปถ่ายที่มือไงเลยรู้
อ๋อเห็นรูปถ่าย
เออ
ใจเลยสะดุดทุกๆประตูเลย
อืม
มันเข้าอันนี้ได้ไง
เจ้าก็ร้องลงเมื่อกี้ไม่ฟัง
อ๋อ
เอาราชบุตรมาแอบดูลูกคนอื่นเดี๋ยวเวรกรรมตามทันนะพี่ค่ะ
มีกรรมอะไร